สตาร์ทแล้วป่ะครู
ไม่ไม่แน่ใจไง สตาร์ทแล้วยัง สตาร์ทแล้วใช่ไหม
ครูจะ record ไหม
ก็เผื่อว่าครูเก็บไฟล์ไว้ให้ใครสักคนหนึ่งอยากจะเอาไปฟังซ้ำไง ดีไหม
อ๋อ
เข้าใจไหม
ก็สู้ๆนะครับครูใน record แล้วอันนี้ record แล้วครู
ดูยังไงอ๋อขึ้นละขึ้นหน้าจอแล้ว โอเคครับ ขอบคุณครับ อ่ะงั้นเราไปต่อนะครับ เผื่อว่าใครอยากจะได้ไฟล์นี้ไปใช้นะครับ เห็นหน้าครูด้วยมั้งดาวนะ เดี๋ยวลองไปดูไฟล์ แล้วเราจะรู้ได้ไงว่าไฟล์เซฟไว้ที่ไหน เดี๋ยวค่อยหาเนาะ อ่ะ คราวนี้รวมเวกเตอร์นะคะ จะเห็นว่าด้วยหลักที่ว่ามันทำมุมฉากกันอยู่นะครับ ไอ้เจ้าโมเมนตัมหลัง ซึ่งมีค่าเท่ากับ m m เอ็ม วี หนึ่ง กับ เอ็ม วี สอง เนี่ย มันฉากกันอยู่ตามเงื่อนไขของคำว่ายืดหยุ่นนะครับ ก็จะได้ว่าเราจะรวมมันแบบพีทาโกรัสครับ เอ่อ วี สองกำลังสองครับ แล้วถ้า m มันเท่ากันที่รักก็ดึงตัวร่วม m กลับมาตัดได้นะครับ เพราะฉะนั้นมันก็จะเหลือสมการรวมเวกเตอร์สั้นๆเป็นเวกเตอร์ความเร็วถ้ามวลมันเท่ากันครับ แต่ปรากฏว่าแทนค่าแล้วติดตัวแปรที่เราก็ต้องนึกถึงการแตกเวกเตอร์ การแตกเวกเตอร์มีราบกับดิ่ง ครูขอไปไวๆนะครับ ขอไปราบก่อนเลย ราบก่อนชนมีแน่นอนนะครับ P ก่อนก็คือ เอ็ม ยู หนึ่ง ราบสำหรับหลังชนนะครับที่รัก มันก็จะเป็น เอ็ม วี หนึ่ง cos เซตา หนึ่ง อย่างเงี้ย เอ็ม วี สอง cos เซตา สอง อย่างนี้ เพราะฉะนั้นมันจะดูยาวหน่อยครับสำหรับการแตกเวกเตอร์ครับ แต่ถ้าจำเป็นก็เอามาใช้ได้ครับ แต่เธอก็จะรู้ cos เซตาไง แล้วก็เขียนดิ่งนะครับ ดิ่ง ดิ่งนะครับ ก็จะได้ว่าเป็นก่อนชนไม่มีดิ่งเลย ดิ่งก็เป็นศูนย์ หลังชนก็แตกเวกเตอร์แวบหนึ่งแล้วกันนะฮะ ขอเป็นสีเขียวแล้วกันนะครับ ก็จะเป็น เอ็ม วี หนึ่ง sin เซตา หนึ่ง ครับ ที่รัก ทันไหมคะ เอ็ม วี สอง sin เซตา สอง ครับ ผลเซตากันนะ แล้วก็จับมันมาบวกกัน แต่สองตัวที่ตรงกันข้ามกัน ให้ทิศลงติดลบแล้วกัน ก็จะกลายเป็น เอ็ม วี หนึ่ง sin เซตา หนึ่ง ลบ เอ็ม วี สอง sin เซตา สอง ครับ ทำให้สวยๆ m ตัด m ได้นะครับ เพราะหาร m ตลอดทั้งสมการพูดอย่างนี้ก็ได้ ก็จะได้เป็น v หนึ่ง sin เซตาหนึ่งเนี่ย เท่ากับ v สอง sin เซตาสองครับ ถ้าเรียนมองว่าเออครูผมใช้อันนี้คู่กันได้คำตอบก็จบใช่ไหม ใช่ แต่ถ้าเกิดเธอรู้สึกมันวุ่นวายกับชีวิตเธอ ครูมีอีกวิธีหนึ่งวิธีสุดท้าย คือการรวมเวกเตอร์แบบหางต่อหัวครับ ครูขอยกตัวอย่างอย่างนี้ก่อน ถ้าเธอเคยรู้ว่าเวกเตอร์ A เท่ากับเวกเตอร์ B บวก C ครูขอยกอย่างนี้นะฮะ เธอก็จะรู้ว่าเธอเอาเวกเตอร์ B มาต่อกับ C นะครับ B boy ต่อกับเวกเตอร์ C เวกเตอร์ลัพธ์ที่ได้จะเป็นเวกเตอร์ A ก็คือลากจากหางของตัวที่หนึ่งสู่หัวของตัวสุดท้ายนะครับ จะเป็นเวกเตอร์ A อันนี้เคยเรียนแล้วใช่ไหม การรวมเวกเตอร์แบบหางต่อหัวใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยฉันใดนะครับ ตอนนี้เธอกำลังรู้ว่าไอ้เวกเตอร์โมเมนตัมก่อนเนี่ยนะครับ ไอ้เจ้า เอ็ม ยู หนึ่ง เนี่ยเท่ากับ เอ่อ เขียนอย่างนี้แล้วกัน โมเมนตัมแล้วกันนะคะ ไม่ไม่มีใจความสำคัญอะไร เขียนคำว่าโมเมนตัมแล้วกัน P ก่อนชน P หนึ่ง ใช่ไหมก่อนนะ จะเท่ากับ P หลังบวกกันครับ มันก็เหมือน A เท่ากับ B บวก C ครับ P หลังหนึ่งนะครับ บวก P สอง P หนึ่งหลังกับ P สองหลังครับ คือวงเล็บก็คือให้เธอรู้ว่าก่อนเนี่ยก็คือ เอ็ม ยู หนึ่ง แล้วก็หลังหนึ่งก็คือ M เอ็ม วี หนึ่ง นะครับ บวกกับ เอ็ม วี สอง แต่ M มันเท่ากันจริงๆเธอตัดได้เลยนะครับ ก็จะเท่ากับ ยู หนึ่ง กับ วี หนึ่ง บวก วี สอง แปลว่า วี หนึ่ง กับ วี สอง เนี่ย เอามาหารต่อหัวกัน แล้วก็จะได้กับเท่ากับ ยู หนึ่ง แต่ความโชคดีคือด้วยความที่ มุมตรงนี้เป็นมุม เก้าสิบ ก็แปลว่า วี หนึ่ง กับ วี สอง เขาตั้งฉากกันอยู่ค่ะ ดังนั้นเราจึงได้สามเหลี่ยมมุมฉาก ซึ่งเข้าข่ายคำว่าตรีโกณมิติครับ แล้วมันหมายความว่าไงครับครู หมายความอย่างนี้ครับว่า ถ้าหนูรู้จักตรงนี้ว่าเป็นเซตาสอง ตรงนี้ก็เซตาสองด้วยค่ะลูก เก็ตเปล่า ถ้าตรงนี้เซตาสองข้ามฉาก ขอไข่ข้ามส่วนฉาก ก็คือ v สองส่วน u หนึ่ง จะมีค่าเท่ากับ sin เซตาสองครับ นี่ แปลว่าอะไร ถ้าเธอรู้เซตาสองเธอรู้ u เธอก็หา v ได้ ความหมายคืออย่างนั้นนะครับ เช่นเดียวกัน ถ้าเธออยากรู้ v หนึ่งก็จะเป็นชิดนะ ชิดฉาก v หนึ่งส่วน u หนึ่ง ก็จะเท่ากับ sin ไม่ใช่โทษทีชิด ชิดต้องเป็น cos นะคะ cos เซตาสองครับ แปลว่าถ้าเธออยากได้ v หนึ่ง เธอรู้ u หนึ่ง เธอก็สามารถหา v หนึ่ง ได้ถ้าเธอรู้เซตาสองนะครับ เพราะฉะนั้นเป็น optional ครับสำหรับกรณีที่สามครูว่ามันเป็นทริคนะครับ ทิปอย่างหนึ่งนะครับ ที่ควรรู้นะครับ ใช้ตรีโกณมิติอันเนื่องมาจากความหมายก็คือโมเมนตัมก่อนเท่ากับโมเมนตัมหลัง โมเมนตัมหลังมีสองตัวเอามาหารต่อหัวกัน จะได้เวกเตอร์ลัพธ์คือเวกเตอร์สีชมพู ซึ่งเป็นเวกเตอร์ก่อนครับ P ก่อนครับ โอเคนะครับ เข้าใจไหมเอ่ย ฟังแล้วอาจจะแบบไม่เข้าใจนะครับ ครูจะพาเธอไปทำโจทย์ครับ แต่ว่าตรงนี้ครูขอแคปส่งให้พวกเธอก่อนนะครับ แล้วครูจะหยุดวิดีโอก่อน เดี๋ยวหา เดี๋ยวเดี๋ยวจะลองทดสอบการส่งวิดีโอไหนๆแล้วอัดคลิปวิดีโอกันแล้วนะครับ อ่ะ ขออนุญาต stop